สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับพระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในปัญญาจารย์บทที่หนึ่งข้อสิบสี่ถึงสิบแปดนะครับผมให้หัวข้อว่าวิ่งไล่ตามลม นะครับพระคัมภีร์ในตอนนี้ในฉบับ ที เอ็น ซี วี นะครับบอกว่าข้าพเจ้าได้เห็นทุกสิ่งซึ่งทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์ล้วนแต่อนิจจังเหมือนวิ่งไล่ตามลมสิ่งที่คดงอก็ทำให้เหยียดตรงไม่ได้สิ่งที่ขาดอยู่ก็นับไม่ได้ ข้าพเจ้าลำพึงว่าดูเถิดเรามีสติปัญญามากกว่ากษัตริย์องค์ก่อนๆที่ทรงครองเยรูซาเล็มเราเข้าถึงสติปัญญาและความรอบรู้แล้วข้าพเจ้าก็ทุ่มเทสุดตัวที่จะเข้าใจสติปัญญาความบ้าคลั่งความโฉดเขลาด้วยแต่ได้เรียนรู้ว่านี่ก็วิ่งไล่ตามลมเช่นกันเพราะยิ่งฉลาดมากก็ยิ่งโศกเศร้ามากยิ่งรู้ก็ยิ่งทุกโศก ทำไมพระคัมภีร์จึงกล่าวอย่างนี้ครับสังเกตในพระคัมภีร์ตอนนี้ได้พูดถึงวิ่งไล่ตามลมนั้นสองครั้งนะครับฉบับอื่นๆแปลว่ากินลมกินแล้งทำไมพระคัมภีร์จึงกล่าวว่าอย่างนี้ครับเพราะมันมีเหตุผลนะครับพอพูดในข้อสิบสี่ข้อสิบห้าก็ว่าตามมาพอพูดข้อที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดข้อสิบแปดก็ตามมาเรามาดูข้อสิบสี่ก่อนนะครับที่ท่านได้กล่าวอย่างนี้นะฮะบอกว่าทำไมวิ่งไล่ตามลมเพราะว่าทุกสิ่งที่ทำกันภายใต้ดวงอาทิตย์นั้นในข้อสิบห้าบอกว่าสิ่งที่งอก็ทำให้เหยียดตรงไม่ได้สิ่งที่งอหมายถึงอะไรครับหมายถึงสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ พระองค์ทรงไว้ยังไงก็เป็นอย่างนั้นในปัญญาจารย์บทเจ็ดข้อสิบสามถ้าเราเปรียบเทียบนะครับจงพิจารณาราชกิจของพระเจ้าสิ่งใดที่พระองค์ทรงกระทำให้คดอยู่แล้วใครจะเหยียดให้ตรงได้เล่าแน่นอนครับว่าสิ่งที่พระองค์ทรงให้คด หมายถึงอะไรก็ตามที่เป็นมาโดยพระเจ้าเราไปเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้ บางคนพยายาม หลีกเลี่ยงความตายกษัตริย์ทั้งหลายพยายามจะหลีกเลี่ยงความตายนะครับนะฮะฉินซีฮ่องเต้ก็ดีนะครับก็พยายามจะหลีกเลี่ยงจากความตายแต่หลีกได้ไหมครับไม่ได้เพราะอะไรครับเพราะนั่นคือสิ่งที่วิ่งไล่ตามลมครับเราไม่สามารถจะเปลี่ยนสิ่งที่พระเจ้าได้กำหนดไว้นะครับดังนั้นเองขอพระเจ้าเมตตาเราครับจนกว่าเราจะกลับคืนเป็นดินเหมือนกับพระคัมภีร์ในปฐมกาลบอกว่าเราต้องทำงานจนสุดท้ายจนกลับคืนเป็นดินกว่าจะกลับคืนเป็นดินเราเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้นะครับในสิ่งที่พระเจ้ากำหนดไว้แต่เราเปลี่ยนแปลงจิตวิญญาณของเราได้นะครับต่อไปครับสิ่งที่สองมีสิ่งใหม่มาทดแทนอยู่เสมอพระคัมภีร์บอกว่าที่ทุ่มตัวเองสุดปัญญาที่จะเข้าใจพระคัมภีร์ใช้คำว่าความบ้าคลั่งความโฉดเขลาด้วยนะครับหมายความว่าทุ่มเทจนกลายเป็นเหมือนกับบ้าบอคอแตกไปเนื่องจากวิ่งพยายามวิ่งหาปัญญาแต่ยิ่งหาปัญญาข้อสิบแปดบอกว่ายิ่งฉลาดมากก็ยิ่งโศกเศร้ามากทำไมยิ่งโศกเศร้ามากครับเพราะยิ่งหาก็ยังรู้ว่ามันยังมีอีกสิ่งที่ไม่เข้าใจอีกเยอะแยะยิ่งพยายามจะหาก็รู้สึกยิ่งโศกเศร้าเพราะตัวเองยังไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกับคนที่บอกว่ายิ่ง รู้มากยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่ค่อยรู้อะไรเลยคนที่ยิ่งรู้มากจะยิ่งรู้ว่าตัวเองเนี่ยไม่ค่อยรู้อะไรเพราะอะไรครับเพราะมันยังมีอีกมากมายที่เขายังไม่รู้พระคัมภีร์ดาเนียลนะฮะบอกว่ายุคสุดท้ายนั้นคนจะวิ่งไปวิ่งมาความรู้ทวีมากขึ้นหมายความว่ายิ่งยุคปัจจุบันนี้คนยิ่งรู้กันมากขึ้นครับแต่ยิ่งรู้มากเราก็ยิ่งรู้ว่าเราเองนั้นยังรู้ไม่มากเหมือนกันนะครับเมื่อก่อนก็เห็นดวงดาวเรื่องปกติพอมีกล้องส่องเข้าไปโอ้มันไกลกว่านั้นอีกครับนะฮะยิ่งรู้ว่าเป็นพันปีแสงอยู่เป็นล้านปีแสงโอ้ไปกันใหญ่ครับนะฮะเพราะอะไรครับยิ่งรู้มากยิ่งรู้สึกเป็นทุกข์มากเพราะว่าเหมือนเราไม่รู้จริงๆนะครับพระคัมภีร์จึงเตือนบอกว่ายังไงครับปัญญาจารย์บทสิบสองข้อสิบสองไม่ได้เตือนไม่ให้เรียนหนังสือนะครับพระคัมภีร์บอกว่ายิ่งกว่านั้นบุตรชายของข้าพเจ้าเอ๋ยจงรับคำเตือนเถิดซึ่งจะทำหนังสือมากก็ไม่มีสิ้นสุดจะเรียนมากก็เหนื่อยเนื้อหนังบางคนบอกว่าอ๋องั้นต้องไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วไม่ใช่นะครับหมายความว่ายิ่งเรามัวแต่มุ่งหาเท่าไหร่นะครับถ้าเรามุ่งหาในสิ่งที่ไม่ถูกต้องมากเกินไป ยิ่งมุ่งไปเราก็จะยิ่งเหนื่อยมากครับนะความรู้ท่วมหัวก็จะเอาตัวไม่รอดรู้อย่างนี้ดีกว่าครับรู้ในสิ่งที่ควรจะรู้และปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงเดินไปในสิ่งที่ควรจะเดินแล้วจะเห็นเป็นพรมากมายพระเจ้าอวยพรครับ